สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ไปเจอร้านครัวซองอร่อยๆ เลยต้องแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเลยค่ะ ร้านนี้มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Mrs. Hendrick's Recipe ปกตินะคะ เขาจะขายทางออนไลน์ แต่บังเอิญว่าโอไปเดินที่พารากอนช่วงที่เขามาออกงานพอดี ก็เลยมีโอกาสได้กินเป็นครั้งแรกค่ะ ครัวซองของเขาอร่อยมาก โอขอเรียกชื่อเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยนะคะว่าครัวซองแม่หมู ถ้าหากว่าเราซื้อเป็นชิ้นนะคะ เขาก็จะใส่ถุงมาน่ารักมากค่ะ แค่ถุงก็น่ารักมากๆแล้วนะคะ ครัวซองแม่หมู อร่อยจริงๆค่ะ ถ้าหากว่าซื้อหลายชิ้นก็จะใส่กล่องให้นะคะ กล่องของเขาก็น่ารัก อร่อยแล้วก็สะอาดด้วย มีหลากหลายรสชาติให้เราเลือกนะคะ เป็นมินิครัวซองที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพ คือกินเข้าไปนี้รู้เลยนะคะว่าวัตถุดิบของเขาดีมากๆ เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูเมนู แล้วก็สั่งซื้อได้ทาง IG MrsHendricksRecipe หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ รับประกันความอร่อยเลยค่ะ โอ้นี่ติดใจเลย ลองสั่งซื้อไปชิมดูนะคะ แล้วก็จะบอกว่า โอ้โห อร่อยจริงๆค่ะ ร้านนี้ ครัวซองแม่หมูนะคะ มินิครัวซองที่อร่อยมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ